จุดนั้นเลย
ขอ ออกขอ
ครับ
อ๋อ
มีมีมีแต่ห้ามจิตเจ้าของว่าอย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 ่างเดียว
อ๋อ
อืม
อ๋อเห็นเพิ่น
แต่ประเด็นหามบ่อยู่ยังสั่นอยู่
อืม
มีแต่อาจารย์เห็นผู้เดียวก็เลย
อืม
มายืนอยู่ข้างหลังย้านเพิ่นเห็นย้านหมู่เพิ่นเห็นก็เลย
อืม
บ้าก็เลยพอดีพี่สาวเห็นก่อนก็เลยหูบไม้ออก
อืม
คือบ่ออกมาเนี่ยผู้นี่
อืม
แม่แม่เห็นเพิ่นในโทรศัพท์บ่ว่าจังได
อันนี้ในโทรศัพท์เพิ่นจับโทรศัพท์ไปได้เห็นเอ้ยเห็นเพิ่นแล้วซั่นดอก
โอ้เพิ่นเขาผู้งามอยู่ดอกติ
อืม
จ้า
ผู้งามเนาะค่ะเนาะสรุปก็คือผู้งามเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
คันผู้งามๆสิเป็นแต่อยากเห็นเพิ่นอยู่
ซ้ำเฮาเห็นซ้ำเฮาฝันนั่นล่ะภาพพริบบาดเดียวแหม
อืม อืม
มื้อวานมื้อก่อนก็ไปพุ่นเด้ผมก็ไปถ้ำงูส่วงพุ่นเด้
เป็นตาฮ้อง
อืม
ไปพุ่นแล้วไปว่าค่าเคลื่อนอยู่พุ่น
อืม
แต่
บ่เฮ็ดบ่เข้าแม่นบ่
บ่มีหยังครับ
บ่บ่สัมผัสบ่ได้อันบ่สัมผัสบ่ได้
<laughs> สัมผัสบ่ได้
อืม
สู้อยู่นี่บ่ได้อยู่นี่
เพิ่นเพิ่นมีจิต
สุดยอดละ
จิตสัมผัสพิเศษเนาะ
<laughs> ครับ
อ่าจิตสัมผัสพิเศษ
เราอยู่เรา
อ่า
เออ
ยืนสั่นอยู่ผมซ้อมของเราอยู่เข้าคุณน่ะถึงแล้ว
อืม
คือแรกๆผม ครับแรกๆผมมานี่ผมพาพี่สาวใหญ่เพิ่นมา
อืม
พี่สาวใหญ่เพิ่นก็เข้าไปผมบ่เห็นดอก เพิ่นก็ได้เลขนำแม่มา เลขงวดนั้นออกตัวที่เพิ่นเห็นเลย ซื้อบ่ได้
งวดนี้แม่เห็นเป็นตัวใดเนาะงวดนี้
ครับ
สองหกแล้วค่ะงวดนี้
เพิ่นมีจิตสัมผัสพิเศษ
อ้อเขียนให้แน่ลูก
อืม
สองหก
คือว่าถามมันทวนว่าสองหกเบิดบ้าน
อืม
ครับ
อืม
สองหกเพิ่นเพิ่นก็เห็นสองหกมาเที่ยวนี้เพิ่นเห็นสองหกมาครับ
อืม
ครับ
อ่าแปด
ไปนำกันหลายๆคนได้ได้แปดสองหกติ
อืม
อืม
ครับเพราะว่า
แปดสองหก
อันนี้ก็คือ ความเชื่อกับ ทางช่องก็อยู่นำกันล่ะพี่น้องก็ตื่นคือกันนั่นล่ะคันแม่นกลางคืนนี่ผมแล่นก่อนว่าทั่วไปเออตื่นตื่นครับ
ออกมาก่อนหมู่เนาะ
ถือว่าคนคิงลูกแห้งตื่นกันคือกัน
ยังเห็นได้จ้อยข่อยเห็นเพิ่นข่อยเห็นเพิ่นแล้วข่อยเห็นเพิ่นแล้ว
ครับ อืมเออคือคือเพิ่นมีจิตสัมผัสพิเศษ
ไปซ้ำออก ไปฟ้าออกมากราบเนาะ
อันนี้เป็น พี่น้องกันเนาะค่ะเป็น
พี่น้อง
จ้า
น้องชายกับพี่สาวเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ครับ
ซึ่งสัมผัสได้กันทั้งครอบครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสัมผัสแม่ตะเคียนเฮาได้เนาะ
อืม ครับ
จิตจิตสัมผัสกับเพิ่นปานนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับแม่ตะเคียนแม่สมอย่าสมรดงนาเพิ่น
อืม ย่าสมอนค่ะแต่
จ้า
ดงนาเพิ่น
ว่าหังบ่แม่นย่าดอกติยังสาวยังงามอยู่ติแม่
ก็บ่ทันเฒ่าเด้
บ่ทัน
บ่ทัน
ปาน
เฒ่า
เฒ่า
กลางปานกลาง
อืม
อื
โอ
มเพิ่น้บ่เฒ่าเนาะ
อืม
เบิ่งอยู่ต้นไม้เพิ่นอยู่เนาะต้นไม้มงคล
อ๋อเพิ่นคนคิงลูกเห็นบ่เพิ่นน่ะ
อืม
อืม ครับอันนี้ย่าหยังก็เป็นแม่ย่าเนาะ ผู้งาม ใส่สินมี เอ่อแสดงว่าผู้มาเห็นเพิ่นนี่บ่บ่บ่หลายคน
อืม
อ่าเป็นเป็นสินมีคือกัน
น้อยนักน้อยหนาที่สิเห็น
สิเห็น
เอานี้ลงเอานี้เอานี้
เออเอาอันนี้ก็คือ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ทั้งช่องอยู่นำกันแล้วก็อยู่นำกันหลายคน
อ่า
ครับอยู่หลายคนพี่น้องเด้อ
เห็นหลายคนเนาะ
เห็นหลายคนครับเป็น อยู่ดงนาเพิ่นเฮานี่ล่ะ เออครับอยู่ดงนาเพิ่น กะเที่ยวก้อนนี่เป็นเป็นเป็นรูปชีพระขาว อ่าที่อยู่ในหันครับเห็นอันนี้ก็เห็นทั้งช่องเฮาก็เห็นเห็นครับ อ่าเป็นยืนพายามเลยครับ อยู่ข้างครัวของต้นตะเคียน ครับอันนี้เห็นอีหลี อ่าบัดมาเที่ยวนี้ เพิ่นก็จิตจิตสัมผัสเพิ่น
อืม
ครับเป็นเพิ่นเห็นเป็นเห็นเป็นผู้งามเห็นอยู่โทรศัพท์หันไปนี่ออกมาเห็นยืนเพิ่นฮ้องขึ้นล่ะพี่น้อง
จนห้องเลือนเนาะค่ะ
เพิ่นฮ้องเหลือจนเพิ่นบ่อยู่เพิ่นออกมา
อ่า
เออเพิ่นออกมาเลย
ใส่สินไหมเนาะค่ะใส่สินมีเนาะแม่เนาะ
ครับ ไปนำกันหลาย
จ้า
ใส่สินมี
อืม
ห่มสบายเบี่ยงผ้า
เลี้ยงผ้านุ่งสบายสีขาว
อืม
เอ่อชุดขาวแม่นบ่ค่ะอื
อืม
ม
เห็นภาพเพียบห้องบาดเดียวกันนั่นไปเลยนะ
เออ
ห้องอืม
คันแม่นนั่นเพิ่นบ่เห็นก่อนคือสิแม่นผมล่ะครับคิดว่า
เออ อ่า
อืมเพราะว่าสั่นแล้วเนาะ
อ่า
ครับ
ทางนั้นสั่นแล้ว
สิเข้าแล้วนะ
อืม
อ่า
สิเข้าหาผมแล้วคิดว่านะ
อุ้ยน่าสิเข้าผู้นี้เลยเนาะสิได้ตัวเลขเลยเนาะอือ
อืม <laughs>
เนาะเขาปล่อยนี่สิได้ตัวเลขเลยพ่ออืม
อืม อืม
เออโยงได้ติเออ
เอาเกิดมาเที่ยแรกเนาะเกิด
แต่
อืม
มาเที่ยแรกแล้วบ่เคยเห็น
แรก เพิ่นสิถือชะตาหั่นล่ะ
อืม เออเพิ่นสิถูกชะตาล่ะ
เออย่าเพิ่นถือชะตา
บ่ธรรมดานี่บ่ได้เห็นง่ายๆ
ครับ
จังได้จับสั้นขึ้นเลยปานคนไข้จับ
พี่น้องเอ้ย
อืม
สั้นมาอยู่นั่น
นั่นแหล้ว
อืม
ครับคือ
อ่าพระครู่เนาะค่ะพระครู่เพิ่นได้ซ่อมอยู่เนาะค่ะพระพระพระครู่เพิ่นก็ยืนเบิ่งห่างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม อืม
เพิ่นว่าเอาแล้วซั่นพระครู่ว่าอืมอืมพระครู่เพิ่น
เพิ่นก็สังเกตเห็นอยู่เพิ่นสังเกตเห็น
ไปนำอยู่ค่ะพระครู่เพิ่นก็เป็นคนเห็น
อืมเตรียมถ้าเป่าเพิ่นแล้ว
เออเตรียมถ้าเป่าแล้วพระครู่ดีนะค่ะพระครู่เขาไปนำพี่น้องเอ้ยค่ะพระครู่บ่เขาไปนำนี่จักสิหยังแล้วเนาะ
<laughs> ครับคือคือบ่กล้าบ่กล้าเข้าไปดอกคันบ่มีเพิ่นเข้าไปนำ
อืม
ครับ
คือมาเที่ยใดก็เอาเพิ่นเข้าไปนำประจำ
อืม
ครับเข้าไปนำประจำ
โอ้ของแท้ของแท้
อืม
อืม
ครับ
ของแท้ของแท้
ครับ อืมอืม
เอาลอง
โอ
ครับครับ
้
ครับ
จะได้มาใหม่อยู่ล่ะ
ให้โชคให้หมานตัวนี้เด้อแม่เด้อนี่คันเห็นนี่เนาะค่ะ
อ่าก็เอา ให้โชคให้หมานกันหมดสุผู้สุคน
แม่นครับ
เนาะอันใดก็บัดนี้ก็ อ่ามาใหม่มาหาเพิ่นใหม่
โชคให้มันก็สิมาใหม่ครับ
อ่า ครับเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกแต่กี้ไผไปก็บ่มีธูปมีเทียน
ถวาย
อ่าเอาธูปเอาเทียนไปจุดไปหาเพิ่นก็สิมาล่ะครับ ครับจุด
อืม
เอ่อคือกล้องตั้งไว้
ถ้าเทียสู้ถ้าเทียดวงเขาก็
ผู้พี่สาว
แล่นก่อนเนาะ
ตั้งกล้องไว้เพิ่นเข้าเพิ่นเห็นออกมาหน้ากล้องก่อน อ่าผู้ที่ถ่ายถ่ายบ่ทันครับ ถ่ายบ่ทันกดบ่ทัน ครับนั่นล่ะพี่น้อง เอาเป็นสิ่งลึกลับสิ่งมหัศจรรย์สิ่งน่าอัศจรรย์ อ่าทางพี่สาวเพิ่นน่ะเห็นเป็นเลขสองหกเด้อพี่น้อง เห็นเป็นสองหก อ่าเห็นเป็นสองหก
บ่เชื่อก็บ่น่าลบหลู่บ่เป็นตาลบหลู่ครับบ่แม่นแนวลบหลู่
อ่าบ่เป็นแปดสองหก เลขสามตัวแปดสองหกก็เป็นเลขแนวทางของญาตะเคียนอยู่ดงนาเพื่อนเฮา อ่าหรือว่าชื่อซุมื้อนี่เป็นชื่อว่าหนอง หนอง
บวมเหล้า
หนองบวมเล่า ครับหนองบวมเล่า ก็เป็นหนองบวมเล่าชื่อใหม่ชื่อเก่าๆก็คือ
ดมยา
ดงนาเพลินครับดงนาเพลินนะพี่น้องเด้อ
อ๋ออีแม่ก็ได้ดมยาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อดมยาแล้ว
เออเพิ่นสั่นบ่ทันเซาครับเพิ่นสั่น
สั่นบ่ทันได้เซา
ถึงเย่กับน้องเพิ่นละสั่นบ่เซาครับเพิ่นเพิ่นเป็นคนเขาวัดเขาว่าครับบ่แม่นว่าบ่เข้า อยู่วัดใดทางใดเพิ่นไปหมด
สั่นแล้วเด้อค่ะแม่เพิ่น
ครับเพิ่นไปหมด ครับเป็นญาติธรรมทางวัดทางว่าสู่หม้องบัดนี้เพิ่นมานี่ เพิ่นก็ว่าญาอยู่นี่มีจริงล่ะครับมีจริง
มีจริงมีจริง
อ่ามีจริงครับ
อืม
ของจริง
อืม
อ่านั่นล่ะเอาจังใดก็
อืม
ขอพี่ขอน้องเฮาเอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่าทางช่องเฮาก็เสนอให้พี่น้องเป็นแนวทางได้ส่ำนี้
ค่ะ
อันเสละเบิ่งนำนะ
เอาขอบคุณ
อันของของแม่ตะเคียนเพิ่นเนาะ
ก่อนอื่นกับพรพระรวยกับขอทางสู่พระรวยพรพระรวยบ้านเฮาเก่าซีก็ขอขอบคุณอีแม่เพิ่นเด้อค่ะกับคุณพี่เพิ่นเด้อค่ะอ้ายน้องกันเนาะค่ะ
ครับ ครับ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 อ่ะขอบคุณครับ
เห็นคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อ่าครับครับผมอ่ะ ครับนี่แหละครับตัวตัวตัวที่เพิ่นเห็นเด้อพี่น้องนี่เด้อ แปดสองหกกับสองหกนี่ล่ะ ของแม่ตะเคียน
นี่หวดก้อนนั่น
เอาจังไดก็ให้พี่น้องติดตามตัวนี้ครับโค้งสุดท้ายละ อ่ะให้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ท่าแป้งอะไรเป็นหัวกันไดอะนะ
ครับ นี่แหละครับ
เป็นมองท่าแป้งนี่เป็นหัวกันไดนะมัน
อ่าสำหรับช่องเฮา อ่าคอยพี่น้องเฮาได้รางวัลที่หนึ่งกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง ครับก็ขอจบคลิปตัวนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ้านเฮาเก้าสี่ครับ